ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ คลิปนี้ว่าจะพาเพื่อนๆมารีวิวของออกใหม่กันอีกแล้วค่ะทุกคนเรียกได้ว่าเพิ่งออกมาอุ่นๆเลยนะคะ แต่คลิปนี้ว่าอาจจะไม่ได้บอกผลลัพธ์อะไรมากมายนะ เพราะว่าทางเราก็เพิ่งลองใช้เหมือนกันนะคะ แต่ก็จะมารีวิวให้ดูว่าเนื้อสัมผัสเป็นยังไงทาแล้วเป็นยังไงใช้แล้วชอบไหมมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ที่ว่ากำลังจะมารีวิวก็คือน้องคนนี้เลยค่ะ ตัวนี้คือ POND'S AGE Miracle HYA VIt C AMPOULE SERUM นะคะ เขาบอกมาเลยว่าเป็น dose up ผิวฟูใน เจ็ด วันนะคะทุกคนแพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มีความสีแดงๆสไตล์พอนด์แบบนี้นะทุกคน ตัวเซรั่มของเขาจะมาในขวดแอมพูลแบบนี้เลยนะคะว่าได้มาจากเซเว่นอีเลฟเว่นในราคาประมาณ สี่สิบเก้า บาทนะคะ เขามาในปริมาณ หนึ่งจุดสอง มิลลิลิตร มาลองดูคำเคลมของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้เขาบอกมาเลยว่าเป็นนวัตกรรมล่าสุดที่ประสานส่วนผสมอันทรงพลังนะคะ ออกแบบมาเพื่อจัดการริ้วรอยและก็จุดด่างดำฝังลึกอย่างตรงจุด เนื้อเซรั่มมาในรูปแบบของแอมพูลสดนะคะ แล้วก็ยังมีวิตามินซีถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ช่วยทำให้ผิวดูเรียบเนียนกระจ่างใสขึ้นใน เจ็ด วันนะคะ ตัวนี้ยังมีไฮยาลูรอนที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยอีกด้วยนะคะทุกคน แล้วเขายังมีไดเปปไทด์นะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวดู firm กระชับขึ้นถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเขายังมีไนอาซินาไมด์นะคะ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำอีกด้วยนะคะทุกคน ทีนี้มาลองดูเนื้อเซรั่มกันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวว่าจะแกะตัวแอมพูลของเขาออกมาเลยนะคะ ตัวนี้แอมพูลของเขาจะมีความเป็นเหมือนเป็นหลอดแก้วอะค่ะทุกคนดูดิเห็นไหมว่ามันจะเป็นแบบนี้เลยนะ วิธีใช้ก็คือเขาให้หักบริเวณคอขวดแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมทุกคนเฮ้ยมันกระเด็นไปหน้ากล้องเลยอะมันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหมว่ามันจะมีรอยที่สามารถหักได้อยู่นะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าขวดเขาเป็นแก้วหรือว่าเป็นพลาสติกกันแน่นะคะทุกคนแต่คือมันค่อนข้างจะไม่ได้คมอะไรมากมายนะคะ แล้วก็สามารถใช้แบบนี้ไปได้เลยนะ ว่าจะเทเนื้อเซรั่มให้ดูนะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นใสๆประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่าน้องเขาจะมีความบางเบาไหลๆแบบนี้เลยนะคะ เกลี่ยแล้วก็จะให้ผิวที่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาลองลงที่หน้ากันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวว่าจะลงให้ดูก่อนข้างหนึ่งนะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าเนื้อของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เห็นไหมว่าเขาจะมีความใสๆไหลๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนทาไปแล้วเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ซึมเข้าผิวได้ไวมากอะทุกคนแป๊บเดียวก็คือน้องเข้าผิวไปแล้วนะคะ จะให้ดูว่าผิวข้างที่ทาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะดูชุ่มชื้นขึ้นมานิดนึงนะคะ ข้างนี้ก็จะดูแห้งๆหน่อยนะ เพราะยังไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ แล้วก็วาก็จะซ้ำๆบริเวณที่วามีจุดด่างดำเยอะๆหน่อยแบบนี้นะคะ มันสามารถซ้ำได้แบบไม่ทำให้ผิวเหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทาอีกข้างหนึ่งเลยนะกันนะคะ แล้วตัวนี้หลอดหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าใช้ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ แต่พอวามาใช้จริงๆแล้วอะวารู้สึกว่าเขาสามารถใช้ได้ถึงประมาณสี่ครั้งเลยอะทุกคน คือวาใช้ในปริมาณปกตินะคะ ไม่เยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะ มันใช้ได้ถึงสี่ครั้งเลยทุกคนวาก็ใช้เช้าเย็น หลังจากล้างหน้ามันก็จะใช้ได้ประมาณสองวันเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็วิธีเก็บตัวนี้ก็คือเขาจะให้เราเก็บตัวฝาตัวนี้ไว้นะคะ ที่เราบิดเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็ปักลงไปแบบนี้เลยนะทุกคน มันก็จะสามารถเก็บตัวเซรั่มไว้ได้แบบไม่หกนะคะ แต่ว่าว่าคิดว่ามันไม่น่าจะพกพาได้นะคะ ก็ใช้สำหรับวันที่เราอยู่บ้านปกติเนี่ยแหละ แบบนี้ก็จะเก็บแล้วก็วางได้ตามปกติเลยนะคะอ่ะทาแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะคะ ถึงเขาจะเป็นเนื้อเซรั่มบางเบา แต่ว่ารู้สึกว่าเออมันมีความชุ่มชื้นเกิดขึ้นนะคะ แล้วพอเนื้อเซรั่มมันซึมเข้าผิวแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะผิวเลยนะคะ ทุกคนไม่รู้สึกหนึบหน้าหนักหน้าหรือว่ารำคาญผิวเลยนะ เป็นเซรั่มที่เนื้อบางเบาแล้วก็ซึมเข้าผิวได้ดีมากๆจริงๆ ทีนี้มาพูดถึงผลลัพธ์กันบ้างดีกว่านะคะ ว่าอาจจะไม่ได้บอกอะไรชัดเจนนะ เพราะว่าเพิ่งใช้ได้ สามสี่ วันเท่านั้นเองนะคะ แต่หลังจากการใช้ สามสี่ วันของวาก็คือวารู้สึกว่าตัวนี้มันช่วยให้รูขุมขนทำให้ผิวดูเรียบเนียนขึ้นจริงๆนะคะ ทุกคนวาใช้ตัวนี้วาจะอัดไปตอนกลางคืนเลยอัดไปเยอะๆแน่นๆ หนึ่งถึงสอง รอบเลยนะคะ ตื่นเช้ามารู้สึกว่ารูขุมขนหน้าแก้มอ่ะมันมีความแบบวืบมันมีความแบบชิดอ่ะทุกคนมันดูเนียนๆขึ้นนะคะ แล้วว่าใช้ตัวนี้ผสมลงในแผ่นมาร์กด้วยนะคะ ทุกคนวาก็จะหยดลงไปเลยนะ แล้วก็มาร์กหน้าตามปกตินะคะ แกะแผ่นมาร์กออกมาก็คือรูขุมขนหน้าแก้มคือชิดมากนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นอะไรที่ว้าวสำหรับวาเลยนะ ส่วนเรื่องริ้วรอยจุดด่างดำความกระจ่างใสว่ายังเฉยๆอยู่นะคะ เพราะว่าเขาต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ เรื่องพวกนี้ก็จะเห็นได้ชัดขึ้นถ้าเราใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวว่าจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนรวมๆสำหรับวาก็คือชอบเลยนะคะ เนื้อสัมผัสดีบางเบาทาง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะ สามารถใช้ร่วมกับสกินแคร์ตัวอื่นๆได้นะคะ แล้วก็ตั้งแต่วาใช้มาก็ยังไม่ได้มีอาการแพ้ไม่มีสิวขึ้นไม่มีผื่นขึ้นเลยนะคะ เห็นไหมว่าอันนี้คือเศษซากของเรานะคะ ทิ้งไปแล้วอันนึงนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างจะประทับใจเลยนะคะ ใครมีปัญหาริ้วรอยจุดด่างดำความไม่กระจ่างใสตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าลองมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนเคยใช้ตัวนี้แล้ว ชอบไม่ชอบดีไม่ดีเห็นผลไม่เห็นผลยังไงก็อย่าลืมมาให้ข้อมูลเพื่อนๆคนอื่นเพิ่มเติมที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อมากขึ้นนะ และถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะคะ จะได้มาทำคลิปรีวิวแบบนี้กันเรื่อยๆเลยนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย